ไหนถือว่าผิดผิดวิชาหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะมันก็เหมือนไม่ค่อยติดนะ อ๋อ โอเค <laughs> ถือเป็นไตเติ้ลเพราะพอดีมีคนถามตกตกลงเราโชคดีที่เกิดมาเป็นอะไรโยม ทวิมนุษย์ใช่ไหมปกติคนเราเวลาเกิดมาเนี่ยมันมีจิตที่จะนำให้เรามาเกิดได้อยู่สิบเก้าดวง นะ ถามนักศึกษาอภิธรรมได้ไหมปฏิสนธิจิตไม่ได้ทำไมตอบเร็วจังเลยโยม ผ่านต้องผ่านผ่านกระบวนการคิดด้วย จิตสิบเก้าดวงนี้เขาเรียกว่าปฏิสนธิจิต กี่โมงเนี่ย เดี๋ยวจะเกินเวลา ภพแต่ละภพถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดตายเกิดตายไปเรื่อยๆใช่ไหมโยม ในในห้องนี้มีใครจะไม่เกิดบ้าง มีใครคิดว่าจะไม่เกิดแล้ว ปฏิญญาเป็นพระอรหันต์เลยนะอย่างนั้นนะ ภพที่แล้วตายจิตสุดท้ายตอนตายก็เรียกว่าจุติจิต เมื่อจุติจิตดับลงปฏิสนธิจิตก็คือจิตที่สืบต่อภพก็จะเกิดขึ้นทันทีก็คือภพนี้จิตดวงแรกของภพนี้เขาเรียกว่าปฏิสนธิจิต แล้วก็จะเป็นไปเรื่อยๆจนกระทั่งวาระสุดท้ายของภพนี้จุติจิตเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นั้นก็คือวาระสุดท้าย แล้วก็จะไปสู่ภพหน้าปฏิสนธิจิตก็เกิดขึ้นอีกเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ นั้นตอนนี้เราอยู่ช่วงนี้ ช่วงนี้เราผ่านมาแล้วช่วงนี้เราจะถึงไหม ถึงอ่ะมีคนบอกยังใช่ยังนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่วัตมานาแน่นอนนะ <laughs> มา ไม่ใช่ว่า อ้าวแต่ว่าบางครั้งความจริงก็ใช้วัตมานาได้นะ อืมเป็นความไอ้ที่เป็นความจริงไม่ได้แปลว่าเป็นปัจจุบันอย่างเดียว ถ้าบอกเรา เรากำลังตายนี่พูดไม่ได้แล้วเพราะว่ากำลังตาย นะอันนี้นะ ตัวจิตเนี่ยที่จะนำมาเกิดเนี่ยมันมีหลายดวงนะ สิบเก้าดวง นะแบบที่เป็นคร่าวๆก็แล้วกัน ไม่ไม่ลงรายละเอียดนะไอ้ตัวตรงนี้ มหามหาวิบากเขาเรียกว่าตัวที่จะนำมาเกิดเนี่ยมหาวิบากเนี่ย มีแปดดวง นะ มีแบบทวิเหตุใช่ไหมที่ที่โยม ที่โยมได้ยินอาจารย์ท่านพูดใช่ไหม
อาจารย์ก็พูด
อ่า เหตุเนี่ยมีหกอย่าง เอาสั้นๆนะเพราะว่านอกบทเรียนนะ แต่จริงๆนักนักศึกษาอภิธรรมต้องช่วยอาตมานะ
มีคนเก่งยาลงพระเพจ
อ่าได้ยินเสียงแล้ว ไม่ใช่ไม่รู้หรอกแกล้งไม่รู้ใช่ไหม แต่ว่าแกล้งแกล้งแนบเนียนไปหน่อย <laughs> คนที่ประกอบเกิดมาเป็น เหตุมีหกอย่างโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุพวกนี้เป็นอกุศลใช่ไหมแล้วอโลภะอโทสะอโมหะพวกนี้ไม่ใช่อกุศลเพราะนั้นเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ เห็นไหมโยมว่าควรจะเป็นฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ฝั่งนี้การที่มีเหตุสองหมายความว่ามีเหตุหนึ่งอโลภะกับอโทสะ เวลาเกิดมานะเนี่ยตัวในดวงนี้ นะคร่าวๆสี่ดวงนี้เป็นเขาเรียกว่าทวิเหตุก็คือจิตดวงที่นำเรามาเกิด มีเหตุประกอบในจิตนั้นน่ะอยู่สองเหตุเลยเรียกว่าทวิเหตุเหตุสองเหตุก็คืออโลภะเหตุกับอโทสะเหตุ แต่ถ้าเป็นติเหตุ ก็คือตอนมาเกิดเนี่ยมีอยู่สามเหตุคือมีอโลภะอโทสะและอโมหะซึ่งอโมหะเหตุเนี่ยเป็นชื่อของปัญญา นะ ก็เท่านี้เองเนี่ยคือแค่อธิบายว่าบางคนเกิดมามีสองเหตุ บางคนเกิดมามีสามเหตุก็เรียกว่าทวิเหตุกับติเหตุ นะมันจะมีอเหตุด้วยนะเราก็ไม่พูดถึงนะอยากทราบก็เรียนอภิธรรม <laughs> นะเป็นรายละเอียด นะ ก็การที่เกิดมาเป็นมนุษย์มันก็เป็นผลของกุศลใช่ไหมโยมนะพวกนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับมนุษย์หมดนะมนุษย์ก็จะมี แปดดวงนี้แล้วก็จะมีดวงนี้ด้วยนะส่วนดวงข้างบนจะเป็นเกี่ยวกับไปเกิดในเดรัจฉานอะไรพวกนี้อบายภูมิ แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่า ฌาน นะก็คือทำฌานทำรูปฌานก็ไปเกิดเป็นรูปภพทำอรูปฌานก็ไปเกิดเป็นอรูปภพแค่นั้นเอง นะ นะตรงนี้เราก็โชคดีได้เกิดมาเป็น ทวิหรือติก็ตามก็เป็นมนุษย์นะก็ใช้ ความดีทำทำดีแล้วก็ได้ทำดีต่อไปใช่ไหมเราก็ได้ผลใช้ผลของความดีมาศึกษาเล่าเรียนใช้ ร่างกายรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยแหละมาสืบต่อทำกุศลนะเพื่อให้ได้อานิสงส์ต่อต่อไปเท่านั้นเองนะ อันนี้คร่าวๆนะเพราะมี <laughs> นะ อาจจะงงๆนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนอภิธรรม นะ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าทวิเหตุเนี่ยมี สองเหตุติเหตุก็คือมีสามเหตุนะ ติเหตุนี่จะมีปัญญาด้วย นะ
แล้วทำไมไม่มี โทสะจิตกับโมหะจิต
อ้าวนี้มันเป็นส่วนอกุศลนะ โอ้ถ้าพูดนี่ต้องลงสังคหนัยเลยนักศึกษาอภิธรรมทราบใช่ไหมสังคหนัย ตรงนี้เป็นวิบาก นะ อ่าผลของอกุศลเนี่ยมีอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าผลวิบากของอกุศล ซึ่งจิตสองดวงนี้เนี่ยเป็นฝ่ายที่เขาเรียกว่าอาเหตุ อาเหตุก็คือไม่มีเหตุ นะอันนี้ประเด็นแรก อาเหตุกับสาเหตุนะอาเหตุคือไม่มีเหตุสาเหตุคือมีเหตุแต่มีเหตุเป็น ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแล้วก็มาดูอีกทีว่าตัววิบากที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยนะ ตรงนี้นะเขาสามารถมีได้สามเหตุนี้เพราะว่าตรงนี้เกิดในส่วนของการทำอกุศล แต่จิตเหล่านี้เป็นวิบากคือผลของ อกุศล ต่างกันถูกไหมกรรมกับผลของกรรมเหมือนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะโลภะโทสะโมหะเนี่ยสามารถเกิดอยู่ในอกุศลซึ่งเป็นการทำกรรมได้แต่ว่าในวิบากไม่ได้เกิด กับจิตจิตดวงที่จะนำมาเกิด นะจิตสองดวงนี้เขาเรียกว่าอาเหตุอเหตุกะ ก็คือไม่มีเหตุส่วนที่เหลือแปด ห้า สี่เนี่ยเขาเรียกว่าสเหตุกะมีเหตุและเหตุที่เขามีก็มีอยู่ได้ สามเหตุสองหรือสามในในสามเหตุนี้ นะ อันนี้ มีสองเหตุนะ อันนี้มีสามเหตุ ส่วนตรงนี้ เขาเรียกว่าฌานนะโยมคิดว่าทำฌานเนี่ยควรจะมีปัญญาหรือไม่มีปัญญา มีเพราะนั้นก็เป็นสามเหตุหมดเลย ก็คือจิตดวงนี้มีมีเหตุทั้งสามคืออโลภะอโทสะอโมหะประกอบส่วนสองดวงนี้เนี่ย เป็นอเหตุกะคือไม่มีเหตุประกอบ ทั้งสิบเก้าดวงนี้เป็นเป็นวิบาก นะเพราะว่าวิบากทำให้เรามาเกิดถูกไหมอ่าก็คือการมาเกิดเป็นผลของวิบาก คือตัวปฏิสนธินั่นเองนะ รายละเอียดมีค่อนข้างเยอะ นะก็ไม่ไม่พูดก็แล้วกันนะเพราะว่าคนที่เคยเรียนมันก็ทราบดีว่าเยอะอยู่เราพูดในช่วงเวลาแป๊บเดียวก็อาจจะไม่ทันนะแต่ว่าพอดีมี เห็นว่ามีคนถามนะว่ามีทวิเหตุทิฏฐิเหตุเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ สรุปง่ายๆคือเราก็โชคดีนั่นแหละที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ เป็นมนุษย์ไม่พอก็ยังมีศรัทธา และมีศรัทธาปุ๊บก็ได้ขั้นต่อไปคือมีโอกาสใช่ไหมบางคนมีศรัทธาแต่ก็ศรัทธาอยู่บ้านนะบางทีมาเรียนก็ไม่มีโอกาสแต่ว่าได้ได้เปิด YouTube เปิดอะไรก็ยังดีใช่ไหมแต่เรามีโอกาสมาเรียนด้วยนะก็ถือว่าได้ได้ทั้งความเป็นมนุษย์ได้ทั้งความมีศรัทธาได้ทั้งโอกาสที่มาเรียนก็ใช้โอกาสให้มันคุ้มค่าอย่างเงี้ยเนาะ แค่นี้แหละโยมนะ อ้าว อันนี้เอาออกแล้วนะ
ติดไว้เลย
เราติดไว้เลยเหรอ <laughs>
ยาว